ไม่มีแรงปัดละ
กายกายร้อนไหม
ร้อนมากเลยตอนเนี้ยแล้วเจ๊ร้อนไหมอ่ะ
เจ๊เนี่ยร้อนเหมือนกันเนี่ยโอ้ย
ไม่มีแรงปัดแล้ว
อืม
แล้วมาม่าร้อนไหม
ไม่เห็นเหรอมือพัดพัดพัดอยู่เนี่ยก็ร้อนกันทุกคนนั่นแหละอดทนหน่อยสินู่นอยากรู้ว่าร้อนไหมไปถามป๊าป๊านู่น
ป๊าป๊าป๊าร้อนไหม ป๊า
อืม
ป๊าร้อนไหม
เฮ้ยไอของแบบเนี้ยมันก็ต้องอดทนไหมเออทำจิตใจให้เย็นอ่ะ อะไรอะไรมันก็เย็นเองคนเราก็ต้องมีความอดทนไหมถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเย็นน่ะ มันก็เย็นเองถ้าเราคิดว่าร้อนมันก็ค่อยร้อนเออดังนั้นน่ะอย่าบ่นกันเยอะ
โอ้โห ป๊าป๊าไม่ค่อยร้อนเลยนะน่ะเปิดตู้เย็นอาซ่า
มีน้ำแข็งมาด้วยเนี่ยโอ้โห
นั่งตู้เย็นอาซ่าอยู่
คนจะมีความสุขหน่อยก็ได้เดี๋ยวแก้ปัญหาให้ คนกำลังสบายอ่ะมานี่นะฮะ
เดี๋ยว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 ก่อน เสื้อลายดอกกางเกงลายสกอตทำให้ฉันน่ะ เย็นขึ้นมาทันที
ทำไมอะทำไมต้องเย็นด้วยอากาศเมืองไทยเนี่ยมันก็เป็นอากาศร้อนอยู่แล้วใช่ไหมเดือนที่เข้าใกล้หน้าร้อนนะเดือนเมษาพฤษภาโอ้โห
ช่วงแบบเปลี่ยนฤดูใหม่ๆเนาะ
ไม่ใช่เข้าใกล้มันเข้าแล้วค่ะป๊าป๊า
โอ้โหทุกคนก็จะรู้สึกว่ามันร้อนนะ
มาก
ทีนี้เราก็แก้ปัญหาในการจะอยู่แอร์ใช่ไหม
ใช่
แอร์บางทีเนี่ยถ้าอากาศข้างนอกไม่ร้อนมันก็พอสู้ได้เวลาที่อากาศข้างนอกมันร้อนเนี่ยบางทีมันก็ต้องดูแลรักษามันแอร์เนี่ยเขาบอกว่าให้ล้างกันหกเดือนครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวเราวันนี้ เด็กๆจะให้ทดลอง ล้างแอร์กันดูได้ไหม
<laughs>
นะ
ล้างแอร์เลยเหรอป๊า
ได้เพราะว่าอันนี้เป็นรายการใหม่ของเราว่า
หนูขอลอง
เออหนูขอลองเดี๋ยววันนี้จะให้ลองดูค่ะ
โอเค
เห็นไหมมันมีคราบแล้วมันสกปรกเห็น่ไหมหน้ากากมันเริ่มมีคราบ
ใช
ป๊าป๊าใกล้มีความสงสัยเกี่ยวกับแอร์มานานมากเลย
ว่าไงลูก
ก็คือแอร์มันทำความเย็นได้ไงมันมีเวทมนต์หรือใส่น้ำแข็งอะไรเข้าไปใส่น้ำ
จริงๆแอร์เนี่ยมันมีหลายระบบนะอย่างแอร์ที่เติมน้ำแข็งก็มีนะก็คือหลักการก็คือว่าบางทีเขาเติมน้ำแข็งแล้วก็ลมเป่าใช่ป่ะแต่ถ้าแอร์ลักษณะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแอร์แบบ wall type นะครับแอร์ก็จะมีหลายแบบอีกนะอันนี้ wall type ก็คือติดผนังนะหรือบางทีเนี่ยเขาเรียก cassette type คือฝังเพดาน
อืม
เนาะก็มีหลายแบบนะหรือจะเป็นแอร์ตั้งแอร์อะไรแต่ว่าหลักการเนี่ยง่ายๆก็คือว่าจะเขาจะมีเป็นลักษณะเหมือนมีน้ำยาเคยได้ยินไหม
อืม
เติมน้ำยาแอร์
มีบางคนอ่ะเออน้ำยาแอร์
เติมน้ำยาแอร์
เนาะแล้วก็หลายๆคนก็มาล้อกันไม่มีน้ำยาอะไรเงี้ยไม่มีน้ำยาคือไม่มีประสิทธิภาพแต่จริงๆแล้วตัวน้ำยาตัวนี้มันก็คือว่าเป็นเป็นสารที่มีความเย็น
อืม อืม
ทีนี้สารที่มีความเย็นเนี่ยมันจะไหลมาบริเวณในเครื่องแอร์นี่แหละแล้วก็เอาลมเป่าลมเป่าผ่านไอไอตัวน้ำยาเนี่ยที่มันมีความเย็นลมก็ออกมาเย็นพอนึกออกใช่ป่ะครับทีนี้น้ำยาที่มันเย็น
อืม
แล้วมันถูกใช้จนหมดแล้วเนี่ยนะคะไม่ได้หมดหมดอะไรนะหมดความเย็นมันก็จะไหลไปเคยเห็นคอมเพรสเซอร์ไหม
อืม
คอมเพรสเซอร์แอร์
คอมเพรสเซอร์ก็คือ
ตู้ตู้
ตู้ที่มันอยู่ข้างนอก
ไอ้เครื่องเครื่องที่อยู่ข้างนอกร้อนๆอ่า
เออแล้วมีมีมีใบพัดอ่ะคือน้ำยาที่มันมันมันหมดความเย็นหรือมันร้อนแล้วเนี่ยมันจะไปถูกทำความเย็นใหม่ที่นู่นโดยที่เขาก็จะแบบเอาความร้อนออกไปอ่ะเห็นไหมเวลา
อืม เป่าใช้ลมเป่าความร้อนออก
ใช่เวลาเราไปยืนหน้าคอมเพรสเซอร์ข้างนอกไงโอ้โหมันร้อนเนาะ
โอ้โห ร้อนมาก
ทีนี้พอมันทำความเย็นใหม่แล้วน้ำยาก็หมุนวนวนมาตรงนี้ใหม่
อ๋อ อืม
พอนึกออกป่ะทีนี้ฮีเตอร์เนี่ยก็คือหลักการเดียวกันแต่กลับด้านกัน
อ๋อ
นะแค่นี้เองพอนึกออกใช่ป่ะเออนี่แหละ
ก็คือเอาความเย็น
นะ
เข้ามา แล้วก็เอาความร้อนออกไป
ตก ตกลงกายเข้าใจใช่ไหม
อ่ะ
อ่ะเราก็อยากรู้อีกอย่างค่ะทำไมถึงเราต้องล้างแอร์คะ
อ่าทำไมครับหมอมาค่ะ
อ๋อ การล้างแอร์เนี่ยนะคะก็จะทำให้เอ่อแอร์เนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะว่าพอเราใช้ไปเรื่อยๆใช้ไปเรื่อยๆมันมีทั้งฝุ่นทั้งเชื้อโรคเกาะอะไรอย่างนี้อยู่นะคะ
อ่าเต็มประสิทธิภาพ เออ ทีนี้ถ้าเราไม่ล้างเนี่ยแอร์จะตันเพราะว่าเขาเรียกอะไรอ่ะมันมีมันเออมันมีความไม่ไม่สะอาดมันเป็นความสกปรก
ใช่ มันมีฝุ่น เขาเรียกว่ามัน มัน flow ได้ไม่ดีลมที่มันออกมานะคะ
เออเนาะ ก็จะเกิดการหนึ่งนะ
สะสมของเชื้อโรค
เขาเรียกว่า บางทีแอร์ตันเนี่ยมันจะมีน้ำหยดเคยได้ยินไหมเคยเห็นไหมเออเออเพราะว่าเกิดจากอย่างนี้แหละบางทีมันเกาะเป็นน้ำแข็งเพราะว่ามันมันไม่ไม่มีการ flow
ใช่ใช่ใช่ มันความเย็นมันออกไปไม่ได้แล้วอ่ะมันก็สะสมค้างอยู่ตรงนั้น
แล้วเวลาแอร์ที่ไม่ได้ล้างนะคะ
ใช่
ก็จะทำให้ค่าไฟแพงด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่า
อืมดังนั้นถ้าเราล้างก็จะประหยัดค่าไฟ
ใช่แล้วนอกจากนั้นนะคะก็คืออย่างที่บอกว่าเรื่องฝุ่นและเชื้อโรคนะ
อืม
งั้นจะล้างทุกวันเลย
คือถ้าเราสมมติล้างแอร์บ่อยๆอย่างเช่นอย่างป๊าป๊าบอกว่าหกเดือนครั้งหนึ่งใช่ป่ะมันก็จะทำให้ฝุ่นของเชื้อโรคอ่ะไม่สะสมอยู่ในตัวนั้น
อ่า จริงๆแนะนำอย่างนี้แอร์เนี่ยเวลาล้างนะครับก็จะมีสองวิธีหนึ่งคือล้างใหญ่
อืม
ล้างใหญ่เนี่ยปกติต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือต้องเป็นช่างแอร์มา
ใช่ ถูก
เนาะอันนี้ควรทำอย่างน้อยหกเดือนครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าเด็กๆวันนี้ที่เราจะให้ลองเนี่ยเรา
ครั้งหนึ่ง
ล้างเล็ก
จะแบบให้ล้างเล็ก
อืม
ล้างเล็กก็คือว่าเป็นสิ่งที่เราทำได้บ่อยๆบางคนบอกขยันมากมันอาจจะไม่ต้องทุกวันหรอกบางทีมันไม่มีอะไรสกปรกขนาดนั้นอาจจะแบบสองอาทิตย์
ใช่เป็นการช่วยเหลือ สองเดือนหรือเดือน
สองอาทิตย์หนึ่งครั้งเดือนหนึ่งหนึ่งครั้งยิ่งทำบ่อยก็จะยิ่งดีเข้าใจไหมลูก
คือมันจะยิ่งช่วยยืดอายุด้วยอย่างเช่นอาจจะแบบแทนที่จะให้ช่างมาล้างใหญ่หกเดือนทีหนึ่งอาจจะยืดออกไปอีกได้อะไรประมาณเนี้ย
อืม เออก็จริงๆมันก็จะลดเวลาลดค่าใช้จ่ายด้วยเนาะทำให้แอร์ทำงานได้เป็นประสิทธิภาพอ่ะวันนี้เดี๋ยวจะให้เด็กๆทดลองล้างเล็กกันดูนะคะเดี๋ยวมาดูกัน นี่นะคะเราก็ขึ้นบันไดกันมาแล้วนะคะ
หนูเจอแล้ว
อ่ะ
อ่ะให้เด็กๆเปิดหน้ากากตรงนี้อ่ะพร้อมๆกันฝั่งนู้นฝั่งนี้อ่ะหนึ่งสองสามเปิดมาลูก อ่าอันนี้โอ้โหเป็นไง
โอ้โหสกปรกมาก
นี่นี่จะเห็นได้ว่า
สีขาวโพลน
ตรงนี้เนี่ยจะเป็น
หายใจไม่ออก
เป็นฟิลเตอร์กรองอากาศที่เป็นชั้นแรกเลย
อืม
นะก็คือส่วนใหญ่เปิดมาก็จะเจออาการแบบเนี้ยนะเดี๋ยวเราจะเอา ไอ้แผ่นอันนี้ไปทำความสะอาดกันก่อน
อืม
เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะดูดฝุ่นเพิ่มเติมกับบริเวณเอ่อที่มันเป็น ทำความเย็นตรงนี้ด้วยโอเคไหม
หนูว่าถือข้างล่าง
ทีนี้อ่ะเด็กๆลองหยิบออกมาที่หยิบอย่าง
หยิบอย่างเบามือนะคะ
ระมัดระวังนะฝุ่น ฝุ่นก็นี่นี่หยิบตรงนี้ลูกหยิบตรงนี้อ่ะเอาดันขึ้นมานิดนึงอ่ะแล้วออกมา
นี่นี่
โอ้โห
อ่ะ โอ้
เออเบาๆนะอย่าสลัดนะเออจับไว้
ฝุ่นโอ้ อ่ะไปให้กล้องดูอ่ะค่อยๆลงค่อยๆลง
อุ้ยกายอย่ากระแทกสิ
ฝุ่นลงหมดลูกอ่ะ
ก็ป๊า ก็ป๊าป๊าจับตัวหนูยัง
อ่ะอ่ะเอามาเอามาอ่ะ
นี่ ที่สีเทาๆนี่
คือฝุ่น
ฝุ่นทั้งนั้นเลยนะโอ้ยนี่แหละ
เอาจริงมันเป็นสีดำอะ
มันทำให้เวลาอากาศใหม่จะเข้ามาเนี่ย มันก็จะติดฝุ่นพวกนี้มันก็จะเปลืองพลังงานอ่ารีบๆไปล้างก่อนอ่ะกล้องพาไปไปล้างไป
โอ้ของเจ้ดำมาก
ก็ล้างน้ำเปล่าถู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 เลย
ไม่ไม่ไม่โถเดี๋ยว
อ่ะล้างเลยค่ะไม่เป็นไรอ่ะไปไปตามไปห้องน้ำเลย
อ่ะวิธีการนะคะเดี๋ยวเราจะใช้ฝักบัวเนี่ย
ฉีดลงไปเลย
ถูกต้องแต่เวลาฉีดเนี่ยจะเห็นว่าด้านนี้คือฝุ่นอยู่ใช่ไหมเราจะต้องคว่ำลงพื้น
อ๋อ
คว่ำลงอ่ะแล้วน้องเกดต้องถือให้มันลอยๆเพราะไม่งั้นอ่ะมันไม่ควรจะเปียกน้องเกดก็จับตรงเนี้ยอ่ะ
อ่าบ้าเด็ก
จับแรง
โอ้โห
ๆเออโอ้โหน้ำดำเลยอ่ะโอ้โห
ๆอันนี้ก็
อือ
น้ำนี่โอ้โห ดำปีเลยอันนี้แหละถ้าเราไม่ทำความสะอาดเนี่ยมันก็จะเข้าไปในระบบทางเดินหายใจ
โห
เป็นยังไง
เอี่ยมอ่องอรไทย
จะเป็นยังไง
อ่าเสร็จแล้วค่ะ
อ่า
อ่ะน้องเกดสลัดน้ำทีหนึ่งเออโอเคอ่ะแล้ว
นี่
อ่าเดี๋ยวตั้งให้มันอ่าอ่า
ลองเอามาเอามาถือดูกับน้องกายหงายดู
โอ้โห
กายมานี่
ไป
กายหันให้กล้องดูลูกโอ้โห
นี่
นี่
ดูสิดูสิถือให้ช่องดูดิลูกอ่ะเออเออโอ้โห
ถือดีๆสิลูกถือ ถือข้างๆกันนี่อ่ะ กายจะหมุนทำไม
เออนี่ไงอ่ะ
นี่
ดูดูดูโอ้โหอันนี้คือจิตใจของป๊าป๊านี่จิตใจของมาม่า
เฮ้ย อ่ะน้องกายจะล้างแล้ว
อ่ะล้างล้างล้างอ่ะ
ถือด้านนี้อ่ะ
อืม
อ่ะตักให้ตักให้แห้งก่อน
ย่อลงไปมันฝุ่นมันจะได้ไหมนั่งยองๆลงไป
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง หนูไม่ถนัด
นั่งยองๆเออ
เออ ได้แล้ว โอ้โห
โอ้โห
สะอาดเลย
ดูพื้นสิ
น้ำนี่เน่ามากเลยนะเอาเอาตรงนี้ด้วยหัวหัวนี่เอาให้ทั่วสิลูกอย่าให้มันค้างไว้นะ
ไล่ทีละมุมสิลูกอ่ะไล่
เออทั่วทั่วอ่ะอ่ะอ่ะอย่าให้มัน
เนี่ยขยับขยับไปเออ
ค้างอยู่นะเออเอออ่ะหมดแล้วตรงนั้น จากนั้นนะคะเราจะลอยตัวตัวตะแกรงฟิลเตอร์นั้นน่ะให้แห้งนิดนึงนะคะก็อย่าเพิ่งรีบใส่เดี๋ยวมันจะชื้นนะทีนี้เด็กๆเห็นไหมว่าแอร์มันมีความสกปรกอยู่เยอะมากเลยนะเดี๋ยวกายกายช่วยเอากระดาษเปียกเนี่ยเช็ดบริเวณอันนี้นี่ดูดฝุ่นก่อนดูดฝุ่นก่อน
ตะแกรงที่เมื่อกี้ล้างน่ะ เช็ดขอบ เช็ดที่ขอบ
อ่าแล้วก็บริเวณนั้นเนี่ย
ฝากถือ
ขอบขอบทั้งหมดเนี่ย ก็สามารถดูดฝุ่นได้เลยเอาฝุ่นออกมา
เอาตรงนี้
เออเออดูดเลยดูดเลยค่ะอ่าดูดขอบขอบให้หมดเลยนะเออเก่งมาก
ตรงนี้ใช่ไหม โหสะอาดเลย
ใจเย็นอ่ะอ๋อเออจริงด้วยเห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นค่าความความสกปรกเนี่ยเออดูดมาเยอะๆเลยลูก
อ้าว อ้าวก็ไม่มีฝุ่นอะไรด้วย
อ่าเช็ดจานเช็ดจานสนุกไหม
สนุก
สนุก
พรุ่งนี้ให้ล้างทุกวันเลย
พรุ่งนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามีแอร์ทั้งหมดที่ในบ้านเรามีประมาณสักแปดตัว
ล้าง ค่ะ ถูกต้องแล้วก็ล้างห้องน้ำด้วย
ตา เอา
อะไรอย่างนี้ด้วย
เดี๋ยวดู เดี๋ยวหนูขอลอง ep.1 ล้างห้องน้ำดีไหม
อาจจะไม่จำเป็นต้องยากเหมือนล้างแอร์นะ แต่เราต้องฝึกให้เด็กแบบรู้จักช่วยเหลืองานบ้านพ่อแม่อะไรประมาณนี้อย่างน้อยนะ
อ่ะ
คือเราไม่ได้แบบใช้เพื่อแบบลดงานเราอย่างเดียวนะคะ แต่ว่ามันก็คือเป็น skill ที่มันจะติดตัวเขาไปแล้วตอนโต
อ่ามาช่วยเช็ด
ช่วยเช็ดฝุ่นเต็มหน้าเลย
ช่วยเช็ดช่วยเช็ดตรงมันที่กายไม่ถึงไง
ไม่ใช่
ดูดให้หมดเลยนะครับเกสนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยขอบขอบพวกนี้มีมีฝุ่นอยู่เยอะ
อันนี้คือฝุ่นหรือเปล่าคะ
เออฝุ่นทั้งนั้นแหละ
ฝุ่น มาม่า นั่ง นั่งกินขนมแล้วก็ดูพวกหนูเนาะ ร้อนจริงวะเนี่ย
เรากำลังฝึกลูกฝึก
เขาเรียกว่าอะไรวะ
skill ให้ลูก
ลูกโตทันใช้มันเป็นแบบนี้
อืม เรากำลังฝึก skill ให้ลูกใช่ไหมป๊าป๊า
ต่อไปนี้เราไม่ต้องเรียกทั้งแอร์
ใช่เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ต้อง
แล้วนั่ง
ต้องต้องล้างใหญ่ต้องเรียก
เอาไปอ่ะ
อืม อร่อยมากเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวล้างเสร็จเราจะมาเปิดกันนะคะว่า จากเราดูดฝุ่นทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะคิดว่าเราคงทำได้แบบไม่เนียบเท่าไหร่หรอก
ที่เหลือฝุ่นฝุ่นมันตกลงมาใส่เก้าอี้นวดหมด
คืออย่างนี้คือเวลาสะอาดจริงๆอาจจะต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่แบบช่างแอร์เนาะแต่เราก็ทำได้ระดับหนึ่งแล้วกันแต่ว่าก็ช่วยได้เยอะนะ
เขาจะมีล้างแบบลม ใช่ค่ะ
ทีนี้เราก็เอาฟิลเตอร์ที่มันแห้งแล้วเนาะเมื่อกี้นะคะ
เสียบ
เสียบเข้าไปอ่ะย้อยๆเสียบเข้าไปลูก
เกี่ยวกับป้าไปซื้ออันใหม่มา
อันเก่านี่แหละแค่ล้างอ่ะเฮ้ยเกตเกต
อ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ
อ่า
เออ
เอาตัวไหน
อ่ะโอเคนี่แหละพอดี
ฝุ่นออกมาเต็มเลย
มองไม่เห็น
อ่ะ อ่ะเข้าไปย้อยเข้าไปอ่ะเสียบเข้าไป
เออเอามองไม่เห็นปะ
มาด้านขวาติด คือกายเตี้ยเกิน
อ่าโอเค เอาไกลที่เกิดอ่ะไม่เป็นไรป๊าป๊าช่วยเห็นไหม อ่าโอเคปึ๊กนะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำพิธีการเปิด
เออ ป้าเปิดเลย
แอร์ใหม่ดูนะฮะช็อตปรากฏว่าช็อต
โอมเดี๋ยวก่อนโอมมันเรากุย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 เปี้ยงโอ้โหแอร์เย็นจังเลย
อ่า ยังยังยังใจเย็นอ่าเดี๋ยวเรา เราแค่นี้เราก็ได้แอร์ที่มีประสิทธิภาพกลับมา
อืม
ถูกต้อง
เย็นขึ้นเยอะ
พอสมควรเนาะเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยกระแสลมมันก็จะแรงขึ้น
ใช่ เพราะว่าตอนแรกอ่ะมันเหมือนติดฝุ่นเนาะ
อ่ะก็คิดว่า
กินบ้านได้
หนูขอลอง อี พี นี้ก็น่าจะได้ความรู้กันหลายๆคนนะคะไปเด็กๆแปดเครื่อง
ใช่ค่ะ
อ่ะวันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย